สวัสดีค่ะวันนี้เราจะเล่น99ขึ้นในป่าคนเดียว อยู่ดีๆแฟนซีก็จอยมาเฉย ใช่ไหม
บ้า ไม่ได้จอย
ฮะ อ๋อขึ้นข้างบนอ่ะทุกคน FC เห็นไหม
พี่ตี้พี่ตี้พี่ตี้รอก่อนรอก่อนอา
เต็มหน่อยนะฮะ โอเคโอเคโอเควันนี้เราจะเล่นกับน้องนะคะ เฮ้ย วันนี้ค่อนข้างงุดงิด
จจะเจอกันก็ได้ อาจจะเจอกัน
หรือให้พี่เล่นคนเดียวเลยเนี่ย สรุปจะได้เล่นคนเดียวหรือจะได้เล่นกับน้องกันแน่เนี่ยทุกคน นึกไม่ออกอ่ะ โอ้ยอย่าโดนตัดน้อง4 โมงเป็นนักเลงจะเป็นนักเลงหรือจะเป็นนักเรียน นักเลงเว้ยโอ้ยแถมมันโดนเหยียบหัวอีกเนาะดราม่าเลยฝากบล็อกด้วย ใครเจอผู้หญิงอย่างนั้นอ่ะฝากบล็อกด้วย เขาจะได้มองไม่เห็นจะได้ไม่เล่นด้วย
รอก่อนพี่ตี้รอก่อนนะ
ฮะ จอยมาจริงไหม โอเค มาจ้า ฟันซีมาเร็วฟันซีฟันซี ซีฟันซี มาเดินมาเดิน มาชิดมาชิด
จ๋า แล้วข้าหมาป่าเป็นตั้งแต่ต้น
ดู ฟันซีทำหน้าที่เหมือนเดิม ไม่ใช่คาแต่หาอาหารเพราะอาหารไว้หาวันอื่นใช่ไหม3 2 1เริ่มหน้าที่ไปแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14แท็กซี่ไฟใกล้เต็มแล้ว แท็กซี่กองไฟไว้เหมือนเดิมเลยนะ ไฟมาถึง100แล้วเราจะเอาไม้มากองรวมกันนะ เอาไม้มากองรวมกันตรงนี้ กระเด็นไปไหนไม่ได้ให้ไปทางนั้น
พี่ตี้ไปตัดไม้อีก
ที่เจ้าหลวงทรงออกจากการถือศีลปิดวาจา เจ้าละอองแก้วก็ทรงมีอาการเจ็บป่วย ข้าหลวงซุบซิบกันว่าเป็นเพราะ พระนางไม่ปิดวาจาระหว่างถือศีล ก็เลยทำให้ผีบ้านผีเมืองลงโทษเจ้าค่ะ ครองนวล เจ้าอยู่ห้องใกล้ ได้ยินอะไรไหม
แท็กซี่ไฟ
จริงหรือไม่ที่ละอองไม่เคย คงจะเป็นเรื่องจริง ข้าป่วยคราวนี้เกิดเรื่องขึ้นมากมาย แต่ที่เสียใจที่สุดก็คืออำมาตย์เฮียม ความสามารถของอำมาตย์เฮียมไม่มีใครเทียบได้จริงๆ
เออรู้แล้วไม่ต้องเตือน ใครๆก็รู้เตือนอยู่ทุกวันเลยเนี่ย
ก่อนที่ท่านอำมาตย์เฮียมจะเสียชีวิต
เฮ้ย
ได้ถ่ายทอดวิชาตามที่สามให้สิงห์คำเลยทำให้ตอนนี้
เกือบเข้ามาไม่ได้แล้วนะทุกคน
สิงห์คำมีความสามารถเช่นเดียวกับท่านอำมาตย์เฮียมเจ้าค่ะ
ตอนนี้เราการแค่เหล็ก
จริงไหมสิงห์คำ
อย่าไปเชื่อมันเลย
กระหม่อมได้รับการถ่ายทอดมาก็จริง
เชื่ออะไร เชื่ออะไรเชื่ออะไร
ตามเพื่อนกำลังจะมา
เทียมกับอำมาตย์เฮียมได้หรือเจ้าค่ะ
ห่วงตัวเองก่อนเถอะ
เจ้าคงรู้เบาะแสเรื่องผีปอบตรงนั้น ข้าอยากหาวิธีกำจัดมันเหลือเกิน
รีบวิ่งกลับแคมป์เลย พี่มาแล้วพี่จะเอาไปขอไปคะ เพราะพี่ไปหาเหล็กมาอยู่ ทำไมหลอดเลือดหนูเหลือเท่านั้นอ๋อพี่นึกว่าหลอดเลือดหนูแต่ที่ไหนได้หลอดเลือดกระต่าย
ที่ท่านทำให้ข้าสมความปรารถนา ข้าไต่เต้าจากการเป็นสนมเล็กๆจนขึ้นมาเป็นแม่เมืองก็
อะชึงชึง เออ ดูเหล็กทุกคน เหล็กเหลือน้อยมาก
หากพวกเราทำตามแผน เราน่าจะกำจัดผีปอบ
เหล็กอยู่นะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ไม่ไกลสัญชาติ
ตอนเช้า
เมื่อไหร่จะเช้าลืมไปว่าเพิ่งมืด เราจะกลับแคมป์เพื่อไปเติมไฟเพราะว่ากลัวไฟดับ ไฟก็ดับ
ไฟใกล้ดับแล้วพี่เป้
นี่เพิ่มขึ้นมานิดนิด
ตี้ลูกตี้
อะไร
ไปนั่งอะไรมุมนั้นยุงก็กัดเอา
ก็น่า เตะหนูว่า
เตรียม ตารางเรียนเสร็จหรือยังวันพุธนะ
เสร็จแล้ววันพุธด้วย
มีการบ้านไปส่งครูไหม
หนูไม่รู้ว่ามีไหมเพราะว่าวันศุกร์วันนั้นหนูไม่ได้ไปเรียน
วันศุกร์ไม่ได้เรียน
วันศุกร์เรียนตอนบ่ายถึงเย็นนะแม่
ไม่ได้เรียนค่ะไม่มีใครได้เรียน
อ่ะเหรอ
พี่ตี้หนูได้ถุงดี
โอเค แลกกับคุณลุงเหรอ
เออ
ไว้หลอดพี่ใกล้หมดแล้ว
น้องกูผู้โชคดี วันดีเลยนะวันนี้วันดี
เราซื้อได้3 อัน เดี๋ยวทำสางเข้าบ้านอย่างนี้แหละ ไปไต่ตรงนั้นเสร็จโจร เฮ้ยมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
พี่ตี้หนูได้ขวานดี
โอ้ยไม่เนาะโอเคโอเค
ไม่ ท่านแม่ต้องฟื้นตัว กลับมาเป็นเช่นเดิม ลูกจะไม่ยอมให้ท่านแม่เป็นแบบนี้เด็ดขาด แม่รอด ลูกต้องช่วยแม่
พี่ตี้ไปตามหาเด็กกันมา
ยัง
ก็ขออยู่มาขอไป
หายากเลยนะเท้ากระต่าย
พวกเรามาดี
ถ้าได้อาหารเราไม่เอาน้องเราเป็นเชฟ
อยากกินน้ำลำไยน้ำลำไยอะไรเยอะ
กล้วยตานีตายเหี่ยวเวียวหวีเหี่ยวเวียวหีเหี่ยววายเหี่ยวหีเหี่ยวมา
กอแก้ว
ต้นอ้อกอแก้ว
กอก็ไก่
ฝากดูเรื่องกันกล้วยแล้วกดซับให้เราด้วยกดติดตามกดไลค์ได้ขวัญดี
แม่อยากให้เจ้าดูแลหม้อผีใบนั้น
นะสับนะคุณของ จะแล้วจะแล้ว
กาก
หม้อผีใบนั้น
ลูกเกอร์พัดลมที่มันกากที่สุดในโลก
เอาหนูก็ไปใส่เครื่องปั่นเอ้ยเครื่องปั่นไง เราจะได้ครับ
ก็เอาไปใส่แล้ว
โอเคโอเคดีมาก
ก็รอวันเด็กอีกแล้ว
โอเคพี่กำลังสร้างรั้วกั้นบ้าน
ลูกหลอนเกิน หากสักวันหนึ่งที่ลูกพลาด ผีตนนั้นมันคงต้องทำร้ายลูกแน่ๆ
ตนนั้นมันชอบเจ้า มิเช่นนั้น มันคงไม่ยอมให้เจ้า แทนแม่ มันคงช่วยแม่ ไม่เช่นนั้น
กินอาหารด้วย วันนี้ดีวันนี้ดีน้องเราเป็นเชฟ เจอไม้กิ่งหนึ่งทำไมไม่เก็บอ่ะ เดี๋ยวพี่เอาแบ ใส่นี้
วางไว้ไหนอะพี่เป้
อะไรวาง เอาอะไรวาง
เนี่ยต้นกล้า
ต้นกล้าเอาไปใส่แคมป์ เราไม่ต้องการเอาต้นกล้ามาปลูกรอบรอบวง เพราะว่าดูสิ วงเรามีอันเนี้ยกั้นแล้ว
ก็ใช้ได้ ถ้าก้านหมดล่ะ วางไว้ก็คือไม่ได้
ใช่ เนี่ยเราก็ขึ้นปีนอย่างเงี้ย ปีนอย่างเงี้ย ถ้าพวกมา ถ้ามันถึงคืนโจมตี ถ้ามันจะฆ่ามา แล้วก็ถือขวานนะ ถือขวานดีอย่างเงี้ย ชุยาชุยาจุ่มจุ่มจุ่มซ้อมเลย
ติวอัพเตา พี่ปี้ระวังนะคืนที่สี่อ่ะ
เออเออเออ จะเลวจะร้ายอะไร เช้าแล้วเช้าแล้ว พี่ขอขนมหน่อย ไม่ให้
วันที่ 3 แล้ว
พี่ ขนมหน่อย
อีกไม่นานก็จะโจมตีแล้วนะพี่
ไม่ให้ พี่ขอขนมหน่อย ไม่ให้
หนูได้ไฟฉาย
บ้านของพวกโจร
อุ้ยน้องขอโทษ
ไม่เอา นี่ขึ้นมา เฮ้ยทำไมมันใกล้กันจัง ฟันซีเปิดตัวขยายแมปด่วน ที่มันแคบมาก
ไปไหนอ่ะ
พี่ไปเก็บของ
หนูมีคนไปช่วยเหล็กซะอีก ช่วยเหล็กก่อนเถอะ
เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปในหลังคืนโจมตี
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหารและพนักงาน บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ทรงพระเจริญ อุ้ยวันนี้วันแม่ด้วย
กล้าเปื้อนได้มากกว่าเดิม
วันนี้คุณลุงไม่มา
ที่ปกป้องผิวเนียนเป็นธรรมชาติ
หนูได้อาหาร ใส่ เนี่ยอาหาร
โอเค
ระวังนะคืนนี้จะถูกโจมตีไหม
ไม่ มันไม่ถูก
เออ
นี่วงเราเกือบได้แล้วนะ เดี๋ยวนะแป๊บ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20อุ๊ย ดีเนาะ เหล็กหมดอ่ะแฟนซี
เหรอ
ใช่พี่ใช้อย่างสิ้นเปลือง
ชาติลำชี เริ่มจันทร์ที่ 18 สิงหาคมนี้ เวลา 6 โมงเย็น ห้ามพลาด
กลางคืนกำลังจะมาบอกพี่ด้วย
พี่มาสู้ไปด้วยกันนะครับ เป้าหมายสูงวัย
ตัวใหม่คืออะไร เฮ้ยจุกจุกจุกหมาป่าด้วยนะ จุกหมาป่าจุกจุก เฮ้ย
สนับสนุนโดย
กลางคืนกำลังจะมา
เวลา น้ำเย็นเภสัชกลิ่นหอมกลิ่นชื่นใจ
เดี๋ยวรีบเดี๋ยวรีบ รอแป๊บ จะเอาอะไรไวกันนะกันนะ
คืนเดือนดับเวียนมา
เป็นอะไรคะ
คืนนี้ต้องมีเรื่องเกิดขึ้นอีกแน่
รีบรีบรีบกลับรีบกลับ
คืนนี้พวกเราจะหาทางจัดการกับต้นหอม
กลุ่มลึกลับมุ่งหน้าไปที่แคมป์ของคุณ ในที่ไหนสักแห่งหนึ่งน่ะ เราจะปกป้องแคมป์เรา เดินต่อไปได้แฟนซีพี่สร้าง เฮ้ยแฟนซีมันติดอันเนี้ยมันติดมันสร้างไม่ได้
แข็งด้วยแล้วก็แข็ง
จุดต้องพี่ต้องอ้อมเข้ามานิดๆ
แล้วก็ ฉันเชื่อว่า
มันเอียงนิดนึงนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันสร้างไม่ได้เฉยๆแต่ยังไงมันก็ปกป้องแคมป์เราได้
แล้วคืนนี้ก็ห้ามหลับเด็ดขาด เข้าใจไหม
จ้ะพี่เสือ
แข็งเป็น
โอ้ยแฟนซีพี่กลัวไฟจะดับแล้วว่าไฟมันจะดับ
ทิ้งมาดูแลไม่ได้ ขอให้พระคุ้มครองด้วย
เจออาหารก็จุกไปเข้าไปเผากินเลยสิครับ
ยังไงเราสองคนก็จะผ่านคืนนี้ไปให้ได้
คุณคะต้องเหมือนกันด้วยนะคะ
โอ้หลอดจะหมดแล้วแฟนซี วันอะไร คืนนี้จะถูกโจมตีอย่างแน่นอน
ใช่หรือว่า
ฟาซีเติมไฟเติมไฟที่จะไปตามหาเด็ก เฮ้ยวันที่ไปตามหาทุกคนบ้านต้นไม้
เจ้าน้อยให้มาบอกคุณพระว่า คืนนี้จะสวดมนต์อยู่แต่ในตำหนักทั้งคืน ไม่ไปไหนนะเจ้าค่ะ
แต่คืนนี้เป็นคืนเดือนดับอันตรายนะ
คืนเดือนดับแล้ว
คุณพระอย่าห่วงไปเลยเจ้าค่ะ ห่วงตัวเองดีกว่า แต่เดี๋ยวแม่เมืองรู้เข้าจะเกิดเรื่องใหญ่
งั้นข้าฝากดูแลเจ้าน้อยด้วย คืนนี้อย่าให้ออกไปไหนเด็ดขาด
เจ้า
เจ้า ไม่เห็นมีอะไร โอ้ย จริงกับจริง
คืนนี้พวกมันวางกำลังไว้ทั่วไปหมด น่าสงสัยนะเจ้าค่ะ มันอาจจะกลัวผีปอบก็ได้นะ ไม่น่าใช่ ดูเหมือนจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นสักอย่าง ข้าก็ตามสงสัยเหมือนกัน คืนนี้ต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆ ตามไป
พวกกลางคืนกำลังจะมา ไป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  เอาพันเอ้ย ทำไมไม่เอาอ่ะ อุ้ย เพราะว่าเรากดวิ่งเร็วมั้ง คืนนี้จะถูกโจมตีฟาซีคืนนี้จะถูกโจมตีอะหยอกเล่น พี่ไม่รู้นะจะถูกโจมตีไหมเพราะมันยังไม่ขึ้นรูปให้เลยว่าจะถูกโจมตีไหมหรือไม่ถูกโจม
มีอะไรกันเยอะ
นี่พี่มีถังน้ำมันเชื้อเพลิง ไฟเต็มแล้ว
ไฟเต็มบ้าบอ
ก็มันลดลงไง คืนนี้เราถูกโจมตีให้คุณกลับไปที่แคมป์ จบ พี่รับรองว่า เราต้องอยู่ได้แน่ในคืนนี้
ก็จะติดตามร่วมกัน ไม่ให้ปกป้อง
เดี๋ยวบอก
ถ้าหากเจ้าไม่ยอม ผีปอบก็ยังคงอาละวาดและหลอกลวงดับลูกจบลูกตัว เพื่อเขา
มาแล้วพี่ติ๊กเตรียมตัว ดูอะไรอ่ะ
อุ้ยว่าจะปลูกต้นไม้ก็ไม่ได้ปลูก มันมาปลูกอะไรตรงแคมป์เราเนี่ย
จะดูอะไรจะดูเรื่องเรียนว้าว มาแล้วพี่เต้ตอนนี้แหละ
เอาคนละตัวกัน
โอ้ ทำไมไม่ใช้ผิดเลย
เว้ยขวานเก่ามาก
ตลาดเพชร โอ้ ไม่ตัว
แกเอาไปไว้ทำไมตรงนั้น เออเอาไปคราฟทำไม
พี่หนูมีเรื่อง ให้บอกไอหยอกเล่น ฮ่าฮ่า เอาไปใส่ก็ได้
กิงโกอะโกแก้ว
ออกได้
แต่ถ้าทำไก่จ้อต้องคุณภาพแน่นอร่อยคุ้มค่าถึงจะเป็น5ดาว ไก่จ้อ5ดาว2ไม้พร้อมแบบปิ้งเพียง55 บาทถึง31 สิงหาคมนี้ที่5ดาว กังวลเรื่องสุขภาพช่องปาก
หนูได้ยินว่าที่มาดาม
ไม่ต้องกังวลครับผมแนะนำคอลเกตโททอลสูตรที่ช่วยปกป้องที่ดีที่สุดของเราด้วยกลไกฆ่าแบคทีเรียทดสอบอาหาร
ไม่อยาก มาเต้
Give me out
และดีขึ้น 3 เท่า
at the girl
คอลเกตโททอลช่วย ปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด
at the girl at Give me out at the girl
โทษทำเลย
at the girl at แฟนซีรีบตัดต้นไม้ด่วนด่วนด่วน วันนี้ไม่สนอะไรตัดต้นไม้ครับ
ท่านต้องโปรตี
ตัดต้นไม้ฟุ่ยไม่ใช่
คุณเรียกให้โปร คุณช่วย มีเรื่อง
เอาไม้ไปกองรวมกันนะโอเคไหม
คุณไม่มีกำลังใจข้าว คุณเหลือไม่ได้เป็นอย่างเลย
หมอชอบมีความหลง คุณมีสุขภาพรู้ไหม ฉันนั่งกินทีก็
กินแล้วเลยนะคะ
ขอบคุณครับคุณ
กินแล้ว คืนนี้2 ทุ่ม 40 นาที
ปตท.สผ.มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อชุมชนที่ทุกคนฝัน ปตท.สผ.
พี่เต้อยากกินอาหารที่หนูเอามานะ หนูเอามาเพื่อหนูเพราะหลอดอาหารหนูนี่แหละ
โอเค
สนับสนุนโดย เริ่มต้นตรงจุด ผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงาน
ไฟแทบหมดอ่ะ อะไรอ่ะ พี่ดูหนัง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลงเพียงเท่านี้ค่ะ